สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ หยกเรียนอยู่ชั้นม.4 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง โดยปกติในแต่ละเทอมโรงเรียนทั่วไปก็จะมีการพานักเรียนไปทัศนศึกษาตามที่ต่างๆโรงเรียนที่หยกเรียนก็เช่นกัน หลังจากเปิดให้นักเรียนในชั้นเลือกกันว่าจะไปที่ไหนในเทอมนี้ ผลออกมาก็ได้ข้อสรุปว่า นักเรียนทุกคนอยากจะไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีเพราะใกล้และมีทะเลให้เล่น เมื่อผลออกมาเป็นแบบนั้นอาจารย์จึงตกลงเมื่อถึงวันที่จะไปทัศนศึกษา หยกและกลุ่มเพื่อนก็ตื่นเต้นกันมาก ใจก็อยากจะเล่นน้ำทะเลให้ชุ่มปอด และยิ่งรู้ก่อนหน้านี้ว่า ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมสถานที่ให้พักหนึ่งคืน พวกเธอเองก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ และต่างพากันมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อรอขึ้นรถบัส หลังจากที่รถบัสของโรงเรียนพาแวะไปสถานที่ต่างๆของจังหวัดชลบุรีจนครบ ครูแก้วคุณครูประจำรถก็ได้ประกาศเรื่องของที่พักในคืนนี้ให้นักเรียนทุกคนได้ทราบ ซึ่งที่พักนั้นจะเป็นบ้านพักอยู่ติดหาดอยู่หาดหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงพอสมควร หลังจากที่เด็กนักเรียนทุกคนรู้ก็ต่างตื่นเต้นและดีใจ แต่หยกกลับสังเกตเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อยิ้มเธอมีสีหน้าดูไม่ค่อยอยากจะไปสถานที่นี้สักเท่าไหร่ และดูเป็นกังวลมากๆเมื่อได้ยินครูแก้วประกาศ ด้วยความเป็นห่วงและสงสัย หยกเลยหันมาถามยิ้มว่าเป็นอะไร ทำไมถึงได้ทำหน้าไม่สบายใจแบบนั้น ยิ้มได้หันมาตอบหยกด้วยสีหน้าที่เครียดจนคิ้วขมวดติดกันว่า ยิ้มเองเคยได้ยินเรื่องเล่าหลอนๆจากคนที่เคยพามาพักที่นี่อยู่บ่อยๆ และล่าสุดเพื่อนของยิ้มก็เคยได้เจอดีเข้าจนเกือบแทบจะเสียสติ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ยิ้มนั่งทำหน้าเครียดเมื่อได้รู้ว่าจะต้องไปพัก และเมื่อถึงที่พัก ลักษณะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวขนาดใหญ่ ข้างในแบ่งเป็น2ห้อง และมีห้องน้ำที่ถูกซอยแบ่งนับได้10ห้อง คล้ายๆกับห้องน้ำตามวัด ครูแก้วก็ได้แบ่งโซนให้ผู้หญิงนอนห้องท้ายบน และผู้ชายนอนอีกห้องตรงฝั่งหน้าบ้าน ซึ่งหยกและเพื่อนก็จัดแจงพื้นที่ที่นอนด้วยความตื่นเต้น แต่เมื่อหันหน้ามามองที่ยิ้ม หยกก็ยังคงเห็นสีหน้าที่ไม่สู้ดีของเพื่อนคนนี้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร คิดว่าเพื่อนคงจะคิดมากไปเองเดี๋ยวสักพักก็คงหาย เมื่อทั้งกลุ่มจัดข้าวของเสร็จเรียบร้อย ก็ยังเหลือเวลาที่ให้พักผ่อนอีกเยอะ กลุ่มของหยกเองจึงพากันออกไปซื้อของกิน และตั้งใจจะพากันไปเดินเล่นที่ริมชายหาด เมื่อมาถึงร้านค้า ป้าเจ้าของร้านก็ทักทายสอบถามพวกเด็กๆตามภาษาคนพื้นที่ ว่ามาจากที่ไหน และมากี่วัน กลับกันตอนไหน เมื่อเด็กๆตอบไปว่ามาอยู่แค่วันเดียว และจะกลับในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย ป้าก็ยิ้มพร้อมกับพูดในทำนองที่ว่า น่าเสียดายที่กลับเร็วเพราะตรงนี้นานๆทีจะมีคนมาพัก ก่อนที่จะแยกย้ายกันป้าก็ยังสอบถามอีกว่า ทั้งหมดในกลุ่มมีพักกันหรือเปล่าถ้าหากไม่มีทางร้านของป้าก็มีให้เช่า เด็กๆทั้งหมดได้แต่มองหน้าสงสัยกันในคำถามที่แปลกๆของป้าเจ้าของร้าน ก่อนที่จะพากันส่ายหัวและเดินออกด้วยความงุนงงโดยที่ไม่ได้คิดอะไร มีเพียงยิ้มที่ในตอนนี้กลับเครียดหนักกว่าเดิม เมื่อพากันเดินมาถึงชายหาด ก็มีกลุ่มเด็กนักเรียนหลายๆกลุ่มพากันลงเล่นน้ำทะเล และจับกลุ่มคุยกันอย่างสนุกสนาน กลุ่มของหยกเองก็เช่นกัน พวกเธอพากันนั่งจับกลุ่มกินขนม มองวิวทะเลอย่างสบายใจ ก่อนที่หยกจะขอแยกตัวจากกลุ่มเพื่อนเพื่อจะไปเดินเล่นชมวิวทะเลเงียบๆคนเดียว หลังจากเดินชมวิวไปไม่ไกลมากนัก ในช่วงเวลาที่กำลังจะเดินกลับสายตาหยกมองเห็นเจลเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มใส่เสื้อสีเหลืองอ่อนวิ่งออกไปทางบ้านพักท่าทางเหมือนคนที่กำลังร้องไห้ หยกเองก็ตกใจคิดว่าเพื่อนเป็นอะไร จึงทำท่าจะวิ่งตามแต่ยังไม่ทันจะก้าวขาออกตัว ยิ้มก็ตะโกนร้องเรียกซะก่อน และเมื่อหยกหันกลับไปมองเธอก็เห็นว่าเจลยังคงนั่งอยู่ในกลุ่ม และไม่มีท่าทีว่าจะร้องไห้เสียใจอะไร กลับเฮฮาสนุกสนานกว่าเดิมด้วยซ้ำ หยกก็งงมากกับภาพที่เธอเห็น ได้แต่คิดในใจว่ามันคืออะไร เมื่อมองเพื่อนในกลุ่มนับจำนวนก็อยู่กันครบ หยกจึงตัดสินใจชวนยิ้มและเจลกลับไปดูที่บ้านพักโดยอ้างว่าลืมของ เพื่อนทั้งสองคนจึงยอมตามเธอมาโดยไม่สงสัยอะไร ทั้งสามคนเดินกลับมาที่พักโดยมีหยกเป็นคนเดินนำ เมื่อมาถึงหยกพยายามมองหาและมองไปรอบๆก็ไม่เห็นมีใครสักคน หยกก็แปลกใจแต่ก็ไม่เป็นอะไร สักพักเธอก็พาเพื่อนทั้งสองคนเดินกลับไปที่ริมหาดเหมือนเดิม และเมื่อถึงเวลาช่วงมืดที่ต้องทำกิจกรรม โดยกิจกรรมที่ครูแก้วให้ทำนั้นจะต้องจับคู่ ซึ่งนักเรียนในห้องของหยกนั้นมี35คน นั่นก็แปลว่า จะต้องเหลือเศษแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งครูแก้วก็รู้ดี จึงได้บอกว่าหากใครไม่มีคู่ก็ให้มาจับคู่กับครูแก้วได้เลย ซึ่งทุกคนก็มองไปที่ยิ้ม ยิ้มก็ทำหน้างงและยืนยันว่าตัวเธอเองมีคู่ พร้อมกับชูแขนขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งที่ยืนยัน แต่สายตาที่เพื่อนทั้งหมดจ้องมองก็ทำให้ยิ้มตกใจ เมื่อหันกลับไปพบเพียงความว่างเปล่า ยิ้มผวาสุดตัว รีบกระโจนไปหาครูแก้วทันที ตอนนี้หน้าเริ่มเสียและมีน้ำตาคลอเบ้า แต่ก็ไม่มีใครพูดหรือทักอะไรขึ้นมา เหตุการณ์ก็ดำเนินไป ทั้งครูแก้วและเด็กนักเรียนก็จับกลุ่มกันทำกิจกรรมไปเรื่อยๆ แต่สักพัก จู่ๆครูแก้วก็ตะโกนขึ้นมาว่า นี่เธอ ทำไมไม่มารวมกิจกรรมกับเพื่อนๆ ไหนเธอคู่ใคร อ้าวทำไมวิ่งหนีไปอย่างนั้นล่ะ เด็กทุกคนก็หยุดมองไปยังทิศทางที่ครูแก้วกำลังคุย แล้วก็หันกลับมามองหน้ากัน บางกลุ่มก็เริ่มมีเสียงฮือฮาขึ้นมา ว่าครูแก้วนั้นยืนคุยอยู่กับใคร เพราะตรงนั้นมีแต่ความมืดและความว่างเปล่า ตอนนี้หยกก็รู้แล้วว่าเจอแน่ๆ แต่ด้วยความคึกคะนอง เธอจึงลองหลับตาและอธิษฐานในใจ ว่าอยากจะขอเจอสักครั้ง ไหนๆวันนี้ก็แปลกๆมาทั้งวันแล้ว เธออยากจะดูให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย และเมื่ออธิษฐานจบจังหวะลืมตา หยกก็ต้องตกใจ เพราะตอนนี้ยิ้มมายืนอยู่ตรงหน้าด้วยอาการสงสัย แต่สิ่งที่ทำให้หยกตกใจมากกว่านั้นก็คือ ด้านหลังของยิ้มกลับมีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีหน้าตาคลับคล้ายคลับคลากับเจลเพื่อนในกลุ่ม เธอสวมเสื้อสีเหลืองอ่อน แต่เปียกชุ่มและตัวขาวซีด ยืนก้มหน้าก้มตาเหมือนคนกำลังร้องไห้ และในตอนนี้ หยกยืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก สักพักเธอคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมามอง และภาพที่หยกเห็นก็คือ เธอคนนั้นไม่มีในตาดำ มีเพียงดวงตาสีขาว และมีน้ำไหลออกมาจากตาและที่ลำตัวเยอะมาก หยกร้องกรีดเสียงดังลั่น และเป็นลมหมดสติตรงนั้นทันที หลังจากที่หมดสติไป หยกตื่นขึ้นมาภายในห้องพัก ท่ามกลางบรรยากาศที่มีกลุ่มเพื่อนนักเรียนยืนล้อมรอบ ด้วยสายตาที่แปลกๆ และตัวของหยกก็รับรู้ได้ว่า ผู้หญิงคนนั้นยังคงไม่ไปไหน เพราะเธอคนนั้นยังคงยืนปะปนอยู่ในกลุ่มเพื่อนนักเรียน โดยที่ยังสวมเสื้อสีเหลืองอ่อน ตามใบหน้าและร่างกายก็ยังคงมีน้ำไหลมาตามตัวเหมือนเดิม หยกหลับตาอธิษฐาน บอกว่าเธอจะทำบุญไปให้ และเมื่อลืมตาอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว หลังจากแยกย้ายเตรียมจะเข้านอน เพื่อนในกลุ่มได้มากระซิบเล่าเรื่องช่วงเวลาที่เธอสลบไปให้ฟังว่า ตอนที่หยกเป็นลมไป อยู่ดีๆ ก็ตื่นลืมตาขึ้นมา ร้องไห้ น้ำตาไหลเหมือนกับน้ำ แล้วก็เป็นลมไปอีก เหมือนคนที่โดนผีเข้า หยกได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะเธอไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ และตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ทุกคนแยกย้ายเข้าไปนอนในที่ของตัวเอง หยกก็นอนตรงกลางระหว่างเจลกับยิ้ม นอนไปสักพัก ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาประมาณตี 3กว่า หยกรู้สึกตัวว่า แขนของเธอนั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ในขณะที่กำลังจะหันไปเรียกยิ้มที่นอนอยู่ข้างๆ หยกก็ผวา เพราะคนที่นอนข้างเธอนั้นในตอนนี้ ไม่ใช่ยิ้ม แต่กลับเป็นผู้หญิงคนนั้นแทน หยกก็ตกใจอย่างมาก รีบวิ่งออกจากบ้านพักแบบไม่คิด แต่เมื่อตั้งสติได้ เธอจึงเลือกจะไปนั่งพักที่ชายหาด เพราะเห็นว่า มีใครบางคนกำลังนั่งอยู่ตรงที่สว่างพอดี เมื่อหยกเดินมาใกล้ๆจึงเห็นว่าเป็นยิ้มที่ออกมานั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อทั้งคู่เจอกันก็ต่างวิ่งเข้ามากอดคอนั่งร้องไห้ด้วยความกลัว ยิ้มเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่า เมื่อคืนในตอนที่ยิ้มจะหันหน้ามาทางหยก เธอกลับเจอผู้หญิงคนเดิม นอนตัวซีดร้องไห้อยู่ข้างๆ เธอเลยตกใจและวิ่งออกมาอยู่ที่ชายหาดในตอนนี้ จากนั้นสักพัก ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังออกมาจากบ้านพัก จึงได้พากันวิ่งกลับเข้าไปดู ก็พบว่า นิ้งเพื่อนในห้องตอนนี้กำลังนั่งกรี๊ดและดิ้นอยู่กับพื้น โดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่นานนัก ป้าเจ้าของร้านขายของก็วิ่งเข้ามา ปากก็ยังคงบ่นอยู่ตลอดว่า ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว จากนั้นก็พานิ้งไปที่ร้าน นำสร้อยพระมาห้อยเพื่อเรียกขวัญ สักพัก นิ้งก็เริ่มนิ่งและมีสติขึ้นมา และเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ในตอนที่ไปเข้าห้องน้ำขากลับออกมา เธอได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่มีในตาดำ มีเพียงดวงตาสีขาว จ้องมองมาที่เธอแล้วก็ยิ้มให้ พร้อมกับน้ำที่ไหลออกมาจากตา จนเปียกพื้นห้องไปหมด เมื่อครูก้อยได้ยินจึงรีบให้นักเรียนทุกคน แยกย้ายกันไปเก็บข้าวของ และเตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านกันในทันที เมื่อเสร็จเรียบร้อย เด็กๆก็พากันขึ้นรถ ตอนนั้นเวลาประมาณตี 5เกือบ6 โมง ระหว่างที่รถกำลังขับออกไป หยกเองก็ได้มองเห็นหญิงสาวตัวปัญหากำลังวิ่งร้องไห้ลงทะเล และหายไปต่อหน้าต่อตา หลังจากรถออกมาได้สักพัก ครูแก้วก็ได้บอกความจริงให้กับนักเรียนทุกคนได้หายสงสัยว่า ที่บ้านหลังนั้น เมื่อก่อนเคยมีวัยรุ่นคู่หนึ่งที่เป็นแฟนกันมาพัก แล้วก็เกิดการทะเลาะกัน และมีปากมีเสียง มีการตบตีกันในห้องน้ำ และฝ่ายหญิงก็วิ่งหนีลงไปในทะเล โชคร้ายที่เธอเหมือนจะโดนทรายดูด จึงทำให้เธอจมน้ำตาย แล้วหลังจากนั้นคนที่มาพักก็จะเจอหลอกตลอด เพราะเขาต้องกลับมาฆ่าตัวตายแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆ จนกว่าจะหมดอายุไข ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ